บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าในงานเกิดอวอร์ดครั้งที่2นะเราได้ทยอยมอบ
ค่ะ
gift basket เนี่ยให้กับดาราผู้เข้าชิงในสาขาต่างๆ
อืม ค่ะ
ไปหลายท่านแล้ว และทุกคนพอได้รับก็โอ้ตื่นเต้นดีใจกันมากนะฮะ
โอ้ใช่
แหมพี่ตั๊ก
ชอบกันใหญ่
300,000 บาทตกมาในมือคุณทำไมคุณ
เอ อ thank you ขอบคุณกันเออใช่
จะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงนะฮะอ่ะอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับนักร้องสุดฮอตหญิงลีศรีจุมพลรู้จักไหมฮะ
อ่าเต้นกระหน่ำเลยนะคะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก หญิงลีนะคุณท่านกำลัง
อืม
เต้นกันตลอดทั้งปีเลยนะครับ
<laughs> เขาชิงรางวัล
เข้าชิงเกิดมาป๊อปครับคุณผู้ชมนะ1ใน 3ที่เข้าชิง
เกิดมาป๊อปนะคะ
วันนี้หญิงลีมีความรู้สึกที่อยากจะมาบอกหลังจากได้เข้าชิงรางวัลในครั้งนี้ด้วยฟังครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของหญิงลีนะคะที่ได้ เข้าชิงใน เกิดมาป๊อปนะคะก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประทับใจที่ทุกคนให้ความเมตตาหญิงลีนะคะก็โดยเฉพาะพี่วู้ดดี้นะคะแล้วก็รวมทั้งทีมงานทุกๆคนเลยนะคะตรงนี้หญิงลีก็ ชื่นชอบและก็ชื่นชมศิลปินทุกๆคนนะคะที่ได้เข้ารอบชิงด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคน happy happy กันแล้วกันค่ะขอบคุณพี่วู้ดดี้มากๆค่ะ
ก็เป็นคนน่ารักเป็นคน
น่าร
Happy
น่ารัก happy happy เป็นคนน่ารักแล้วไปมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะหญิงลีเนี่ยนะคะ
ัก อือหือ
นะอย่าลืมโหวตให้กับหญิงลีด้วยครับ
กำลังดังมากเลย นะคะอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์หญิงลีนะคะเพียงพิมพ์ K 4เว้นวรรค3แล้วก็ส่งมาที่4ตอง1997ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งผู้เข้าชิงในสาขาเกิดมาหา คุณตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะที่
อันนี้อีกสาขาแล้วนะ
อีกสาขาแล้วนะเกิดมาหา
อีกสาขาแล้วซึ่งได้รับ gift basket ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยตุ๊กกี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงไปชมVTRกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆนะคะเกิดอวอร์ดนะคะปีที่2แล้วที่ตุ๊กกี้เข้าชิง1ใน3ค่ะความประทับใจไม่ต้องพูดถึงดีใจปลื้มใจและประทับใจค่ะจะบอกว่ารางวัลอะไรก็ตามที่แค่เข้าชิงหนูก็ภูมิใจที่สุดแล้วซึ่งรางวัลเกิดมาฮาเป็นรางวัลหนึ่งที่ถึงแม้ว่าหนูไม่ได้ตำแหน่ง มันคุ้มค่าแก่การรอคอยค่ะจริงๆแล้วอ่ะขอหนูเข้าชิงทุกปีไม่ต้องเอาที่หนึ่งอ่ะหนูก็ดีใจที่สุดแล้วค่ะมันล้นพ้นมันล้นเหลือมันเต็มที่มันปลื้มปริ่มค่ะโบตุ๊กกี้เกิดมา5กดแค่6เว้นวรรค1ส่งมาที่เบอร์4ตอง1997ฮอดมาที่5พฤศจิกายนนี่เด้ออย่าลืมเด้อหักน้องโบทให้น้องเด้อ
เพราะอะไร
แม้ดีชอบตรงนี้บอกว่าไม่ต้องได้ที่หนึ่งแล้วได้ทุกปีเข้ารอบก็ได้ต้องเยอะใช่ไหมเท่าไหร่ gift basket อ่ะ
คือเขา ตุ๊กกี้เนี่ยเขาจะตื่นเต้นกับ gift basket มาก
ใช่
โอ้ย
แล้วต้องบอกว่าเป็นศิลปินน่าจะ หนึ่งคนเดียวที่ใช้ครบทุกชิ้นจริงๆ
ที่ให้ไปใช่ไหม
แล้วเขาน่ารักมากคือเวลาเขาได้เขาจะวางแผนเลยว่าเดี๋ยวจะไปศรีพันวาช่วงนี้
work มาก โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ครีมมาครีมเดี๋ยวให้ที่บ้านบ้างก็จะแบ่งแจกจ่ายให้กับที่บ้าน
ตัวแต่มันเยอะมันเยอะ
กับ
เยอะ
จริงๆ
บูบู
จริงๆมูลค่า 300,000 น่ะใช
นะ ติดทุกปีติดทุกปีนะคะ
นะครับคุณสามารถที่ติดตามรายละเอียดของเกิดอวอร์ด
่
ไป follow ได้นะคะใน Instagram
ได้นะครับไป follow ได้นะครับที่ Instagram @เกิดawards นะครับจะได้ติดตามว่าตกลงแล้วเราจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เคลื่อนไหวมีอะไรบ้างใครอยู่ในอัปเดตอยู่ในช่วงนั้นก็แอดเกิดอวอร์ดนะคะ
นะครับ และงานจะมีวันไหนยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะ